เอาละครับอยู่ผมโอ๊ก UC นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft นะครับ ไม่ได้มาเล่น Free Fire นะผมมาเล่น Minecraft ผมจะมาทำการเอาชีวิตรอด จุดมุ่งหมายของผมก็คือหา diamond นะครับว่า diamond ในเวอร์ชันนี้ผมเล่นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุด จุดสิบ ใช่ครับจุดสิบใช่หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูแป๊บ โอเคน่าจะใช่แหละนะครับผมก็จำผิดๆถูกๆนะครับเป็นคนหลงๆลืมลืมๆนะ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาทำการตัดไม้และทำลายป่ากันเลยครับไม่ใช่นะครับเราเราจะมาทำการตัดไม้เพื่อจะให้เรามีชีวิตรอดต่อไปนะครับไปทำสิ่งอื่นๆโอเคอย่างแรกผมก็ต้องขอทำการ craft เป็นกล่องก็จะกล่อง craft มัน craft ไงโอเคครับนี้เดี๋ยวผมจะทำการ craft craft เป็นอะไรดีทุกคนผมเพิ่งเล่น Minecraft นะผมไม่รู้อะ craft เป็นขวานดีไหม เพราะ craft ขวานไม่ได้หรอโอเคผมจะ craft เป็นขวานนะครับแล้วผมก็จะ craft เป็นอ่ะที่ที่เขาเรียกที่อะไรเขาเรียก pickaxe ใช่ครับ pickaxe ผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ผมมากับแมวนะผมมากับแมวโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการขุดไม้กันต่ออ๋อเดี๋ยวผมขุดต้นไม้ต้นนี้เสร็จผมจะทำการไปล่าสัตว์นะครับเพราะว่าผมเล่นเป็นแบบ normal มาเล่นยากหรือง่ายผมก็ไม่รู้อะมันแบบกลางๆนะครับเดี๋ยวทำการคราฟดาบกันก่อนนะโอเคตอนนี้เราเจอเจอหมาหมาไม่น่ากินได้แล้วข้างหน้าเรานี่เป็นทะเลทรายทุ่งหญ้าสะวันนาเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอทำการหาสัตว์แป๊บหนึ่งนะครับขอใช้เวลาสักนิดหน่อยเพราะผมไม่ค่อยชำนาญกับ Minecraft นะครับโอเค let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาเจอแกะนะครับผมเจอแกะถึงสองตัวเลยทีเดียวผมก็จะทำการตีหัวแกะมันซะเลยนะครับเอ้าทำไมตีทีเดียวมันขึ้นไอเอ็กดาบไม้ตีสองทีแกะก็ตายเลยเหรอเนี่ยโอเคเราเจอสองตัวเราก็จะฆ่าสองตัวเลยนะครับเพื่อจะเอาแบบเอาเนื้อมันครับแล้วก็จะเอาไปทำเตียงโอเคผมเจอตัวที่ผมเจออีกสองตัวนะครับโอ้โหตรงนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมทำการตีหัวแกะเลยนะครับผมนะโอเคผมว่าผมจะเจอตรงนี้คือที่ไหนครับทุกคนเอ้ยผมปล่อยแมวไว้ที่บ้านไม่ได้ละไม่ได้ละเหมือนว่าผมจะเจอเฮ้ยทุกคนที่นี่มันคือที่ไหนอะครับผมไม่รู้ครับคนช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะผมจะขอทำการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันลังโจรหรือเปล่าเนี่ยผมจะขอขโมยขนแกะสักสามสี่อันนะครับเพื่อไปทำเตียงคือผมไม่รู้ไงว่าผมจะแบบหาเตียงสองเตียงได้รวดเร็วยังไงนะครับผมเดินมาเจอขนแกะตรงนี้พอดีนะเฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับผมโดนตีผมจะไม่ยุ่งกับพวกเขาดีกว่านะคือผมจะตายแล้วอะผมจะไม่ยุ่งกับพวกเขาดีกว่าผมจะรีบกลับบ้านไปหาแมวนะครับ คนนั้นเขาบอกแมวที่ไหนวะเนี่ย โอเค เราเดินมาเจอหมูนะครับ ผมก็จะทำการสังหารหมูเลย แต่หมูตัวนี้เหมือนกับว่าจะไม่มีเนื้อ นี่หรือมี นี่เนื้อหมูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะ น่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการ อ่า กลับไปที่บ้านแล้วก็ขอไปขุดหินก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ไก่ตัวนี้มันทำไมตีไม่ตายสักทีนะ โอ้ ไก่ตัวเล็กๆน่าจะปล่อยมันไปนะครับ สงสารมัน โอเค เดี๋ยวผมขอทำการไป กลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ใช่บ้านแต่ที่เกิดของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการกลับไปก่อน โอเค ทุกคน ระหว่างที่ผมเดินกลับมาไอ้ตัวนี้มันตามผมมา ผมไม่รู้มันคือใคร ผมจะ ผมก็จะ ไฟ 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 ไฟกับมัน เอา ผมได้อะไรมาวะเนี่ย ได้อะไรมาครับ ไม่ได้อะไรเลย มันตามฆ่าผมแบบ หลายร้อยกิโลเมตรเลยนะครับผมนะ โอเค ผมก็รอดเป็นที่เรียบร้อย เหมือนว่าแมวของเราจะลงไปขุดหินนะครับ เขาลงมาทำบ้าน แต่ผมก็จะขอ โอ้ย ใช้ที่ขุดผิดอีก <laughs> มือใหม่ครับ มือใหม่ขออภัยด้วย ผมจะทำการขุดหินเพื่อมาทำเตาเผาเพื่อเผาอาหารนะครับ อาหารผมลดไปหนึ่งหลอดแล้ว อี พี นี้ผมจะขอแค่แบบ มีที่นงที่นอนอะไรเรียบร้อย แบบอยู่ครบหนึ่งวันไปเปิดหูเปิดตาดูซอมบงซอมบี้อะไรสักหน่อยก็ จะจบ สำหรับ อี พี นี้นะครับ พูดติดพูดขัดอะไรผมก็ต้องขออภัยนะ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร
ตอนนี้เราก็ได้หินมาเก้าอัน มันจะคราฟ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เผาได้ โอเคครับ ที่เผาได้นะครับ อืม ผมก็จะทำการวางที่เผาไว้ ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็วางไปแล้ว ผมก็จะทำการเผา เผาเนื้ออะไรดี เผาเนื้อ อันนี้เนื้ออะไรอะ เนื้อวัว ไม่ใช่ ผมยังไม่เจอวัวเลย นี่คือเนื้อแกะนะครับ ใช่ นี่คือเนื้อแกะ ก็จะทำการเอาไม้ไปเผาเลย แมวของเราก็ได้ทำกล่องมาเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครที่อยากได้ยินเสียงของแมวก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาวิธีให้เขา มาเปิดเผยตัวนะครับ อืม เขาไม่ได้ชื่อแมวหรอกครับ มันเป็นแบบนามเรียกว่าอะไรดี นามปากกานะครับ ถ้าอยากรู้ชื่อเขาก็ไม่ยากครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้ว ใบ แซด เอส เอ็ม นะครับ ก็ลองลองเดาชื่อกันดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอทำการคราฟเตียง ว่าแต่เตียงมันคราฟยังไงอะ เตียงต้องใช้ขนแกะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนก็ ช่วยแนะนำผมก็ได้นะครับ ผมไม่ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมดีใจด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวขอผมแบ่ง ผมแบ่งของไม่เป็นอะ <laughs> แย่จริงๆเลย ทำการทำเตียงมา สองเตียง โอเค เราได้สองเตียงแล้วเราก็จะเอาไม้ไปคืนตรงนี้ แล้วผมก็จะวางเตียงไว้ตรงไหนดี อ่า ผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นอนกันสองคนกับคุณแมวนะครับ คุณแมว คุณใบแซบ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เอฟ เอ็ม นี่ อันนั้นมันวิทยุแล้วนะครับ เอฟ เอ็น นะครับ อี พี หน้าผมก็จะมาหาถ่านกันแล้วกัน เฮ้ย ไม่ได้สิ อี พี ผมขอหาถ่านใน อี พี นี้ดีกว่านะครับ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว เราก็จะทำการแบ่งเนื้อนะครับ อืม ทุกคน ผมยังไม่ได้คราฟประตูอะ ผมต้องคราฟประตูมาปิดตรงนี้ เพื่อที่จะกันซอมบี้ อุ้ย ถ้าเขาไม่ขุดที่คราฟผมเข้าไปให้เลย เสียดายนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดไม้เพื่อไปทำประตูก่อนนะครับ ประตูนั่นคือชีวิต ไม่ใช่นะครับ คนละเรื่อง โอเค เดี๋ยวผมขอทำการตัดไม้แล้วผมก็จะทำการกลับไปที่บ้าน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาที่บ้านที่เรียบร้อย ผมก็จะทำการคราฟเป็นประตู ประตูนี้ได้ตามอัน ผมก็จะปิดเป็นตรงไหนดี ปิดตรงไหนดีครับทุกคน ปิดตรงนี้เหรอ ไม่ได้อะทุกคน เขาวางกล่องไว้ตรงนั้น ผมไม่อยากจะไปทุบกล่องเขานะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปทุบกล่องเขา ผมโดนทุบหัวแทนนี่ ไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ <laughs> อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ขอวางเป็นตรงนี้ ก็วางเป็น เอ้า แล้วเขาก็ไปวางกล่องตรงนั้นอีกเหรอ ผมนี่ตาเซ่อจริงๆเลย เดี๋ยวก็ต้องขุดอีกแล้วเนี่ย ดินตรงนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้เหรอ โอเค เราเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะทุกคน เราต้องวาง นี่ยังต้องวางประตูตรงนี้ แล้วเราก็ต้องหาบล็อกมาวางตรงนี้นะครับ ผมจำได้ว่าผมมีหินใช่ไหม ผมมีหินอยู่จำนวนหนึ่ง มาหินมาวางตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค มันค่อนข้างที่จะมืดมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีเตาเผาอันเนี้ย ก็จะขอทำการขุดหาถ่านสักนิดหนึ่งนะ มันมืดมากเลยครับ แล้วผมก็หิวมากเลย เฮ้ย ผมยังไม่ได้แบ่งอาหารให้เขาเลย ผมต้องไปแบ่งอาหารให้แมวของผมก่อนนะครับ โอเค การแบ่งอาหาร จึ๊บ มันแบ่งอาหารยังไงครับทุกคน ผมแบ่งอาหารไม่เป็นอะ ผม ผมขอกินก่อนกันแล้วกัน ผมแบ่งไม่เป็นนะ แล้วเราก็จะให้เขาหกอันเลย โอเค เขา โอเค เขารับไปแล้ว ผมจะขุดหาถ่านเพื่อมาปักท็อตใส่บ้านเราสักหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าบ้านเรามันจะมืดอื้อตื้อซะเหลือเกินนะ อื้อตื้อนี่ภาษาอะไร ภาษาอีสานนะ ผมเป็นคนอีสาน เอาภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร มืดมิดใช่ไหม ขุดถ่านแบบนี้ไม่น่าเจอนะครับ เขาทำเป็นอันนั้นมา อ่า เรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย ทุกคน ถ่านนี้เราเอาไม้ไปเผาก็ได้ใช่ไหม โอ้ นี่ไงทุกคนเขานี่รู้ใจผมจริงนะครับ เขาเอาไม้ไปเผาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการโด้ถ่านเขาซะเลยนะครับ ทุกคนไม่ดีอะเออ การทำท็อตนะครับ ขโมย ขโมย เรียกว่าขโมย ปึ๊บ วางท็อตไว้ตรงนี้แล้วก็ตรง เดี๋ยวขุดตรงนี้สักหน่อยนะ ปั๊บ โอเค เอา วางตรงนี้ แล้วก็ทำการวางท็อตไว้ตรงนี้ บ้านเรานี่ต้องสว่างสักหน่อยนะ ตอนกลางคืน ทุกคนคงอยากเห็นผมแบบโดนซอมบี้ไล่ตบไล่ฆ่าอะไรอย่างนี้ ไม่หวั่นครับ แต่ผมตอนนี้ผมจะออกไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าผมติดอยู่กับดินตรงนี้ที่ผมวางไว้เองนี่แหละครับทุกคนครับ เฮ้ย แต่ตรงนี้มันก็จะโล่งอะ ผมก็จะปิดด้วย เอ้า ขังตัวเองไว้ข้างนอกซะงั้น มันต้องปิดตรงไหนอะทุกคน ต้องปิดตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่รู้ ช่างมันเถอะ คืนแรกน่าจะไม่เจอกับซอมบี้นะครับ เฮ้ย ไม่เจอก็ว่าแล้ว เจอใครเนี่ย โอ้ สวัสดีตาแดงๆ ทุกคนผมเจอตาแดงๆครับ แต่ เออ มา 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 ใจเย็น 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 ผมขอหลีกเลี่ยง monster ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เออ แต่มัน มัน มันไม่ทันแล้ว โอเค เราจะฆ่าหนึ่งตัวแล้วเราก็จะยิงเข้าบ้าน แต่ทำไมเราเข้าบ้านไม่ได้อะ โอ้ ไม่นะ เราจะตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องรอดให้ได้ครับ ปั๊บ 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 โอเค เราก็จะทำการนอน sleeping กันตอนนี้นะครับ แต่เขายังเปิดกล่องอยู่เลย นี่ นี่ มานอน มานอน เราไม่สามารถตีเขาได้นะครับ เพราะว่าผมทำการปิด Attack Player ไว้อยู่นะครับ อ่า เราจะรอเขามานอนแล้วเราก็จะปิดคลิปใน อี พี นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกสำหรับการตามล่าหาไดมอนด์ของเรานะครับ เรายังไม่ได้ขุดลงเหมืองเรียงอะไร เรามาทำการตั้งถิ่นฐานของเราก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอเค วันนี้เราก็มาทำการนอนกันก่อน นอน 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 ไม่ ไม่ฟัง ไม่ฟัง ดื้อ ดื้อ นอนนะครับ นอนครับ มา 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 นอนครับ มองอะไรอะ ขุดดิน เขาได้ตั้งที่ขุดหินแล้วเนาะ เอ้ย เสียมหินหรือเปล่า เขาเรียกเสียมหิน พั่ว พั่ว ใช่ พั่ว พั่ว พั่วหินแล้วผมยังไม่มีอะไรเนี่ย โอเค เขาทำการนอนแล้ว ผมก็จะทำการนอนธรรมดา มัน มัน มันธรรมดาไปครับทุกคน มันไม่ใช่ UC อะครับ ผมก็จะทำการวิ่งไปตรงประตู แล้วก็จะทำการวิ่งไปแล้วก็กระโดดแล้วก็นอนซะเลยนะครับ <laughs> โอเค โอ้ย โอ้ยครับทุกคน <laughs> ผมจะมาอรุณสวัสดิ์ทุกคนสักหน่อยนะครับ แต่ผมโดนไอ้ตัวเขียวๆนี่มัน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 ตีผมอะครับ creeper มันตีผม คลิปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวไปช่วยแมวเหมียวของผมก่อนเหมือนว่าจะโดนตาแดงๆมันรุมสกรรมนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมพูดวนไปวนมาหลายรอบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ออกไปยืนข้างนอกอยู่ดีๆ creeper มันระเบิดใส่เฉยเลยนะครับ ใครชอบเอาเอาเอาดีๆละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว สวัสดีครับผมครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
Yeah, same shit, you keep bringing me down. Same old story every time you come around. You a red no shawty, but you looking like a clown. I've been going, ain't no stopping, think I'll pour another round, yeah. I think I'm tired for the last time, yeah. I think I'm tired for the last time. You say you love me, but you said that shit the last.